สวัสดีค่ะ น้องนาย Sixth Sense สัมผัสนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องกรรมนะคะ กรรมแห่งการฆ่าสรรพสัตว์นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ฆ่าปลานะคะฆ่าไก่ฆ่ากบฆ่าเขียดวัวควายนะคะ สรรพสัตว์มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่ไม่มีพิษแล้วก็มีพิษค่ะ ผลแห่งกรรมก็คือตามกฎแล้วนะคะ เราก็จะได้รับโทษวิบากกรรมตาม เจตนาและก็ไม่เจตนานะคะ จะเป็นศีลข้อหนึ่งค่ะ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามินะคะ เป็นศีลข้อหนึ่งค่ะศีลปานานะคะ ปานาห้ามฆ่าสัตว์นั่นเองนะคะ เราจะฆ่าไปกินหรือฆ่าไปขายนะคะ กรรม จะมีเจตนาและก็ไม่เจตนาค่ะ แต่ก็ย่อมได้รับผลแห่งกรรมจะเบาหรือหนัก แล้วแต่กฎแห่งกรรมดึงดูดไป ชดใช้กรรม ในนรกหรือ ในภพภูมิที่เราคิดว่าเราจะตกนรกหรือขึ้นสวรรค์ขึ้นอยู่ที่เจตนานั่นเองนะคะ เป็นต้นค่ะ กรรมส่งผลทุกวันค่ะ วันพระยิ่งทำได้อยากให้งดเนื้อวัวค่ะ เป็นต้นค่ะ เขาเรียกว่าเพื่อเป็นการไม่สร้างกรรมนั่นเองนะคะ แล้วก็จะได้ รักษาศีลได้บุญกุศลในการไม่กินเนื้อวัวค่ะ เป็นต้นค่ะ ทุกวันพระค่ะ ถ้าปฏิบัติได้จะดีมากเลยนะคะ ทุกคน ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ขายเนื้อสุกรนะคะ เนื้อวัว เนื้อหรือขายไก่เป็นตัวนะคะ ขายปลาฆ่าปลาค่ะ เป็นต้นค่ะ เราต้อง มีโอกาสแผ่บุญให้กับสัมมาอาชีพด้วยนะคะ เพื่อไม่ติดกรรมกับสิ่งที่เราทำนั่นเองค่ะ ให้วิบากกรรมผ่อนหนักเป็นเบาหรือบรรเทาเขาเรียกว่า สำนึกในสัมมาอาชีพที่ประกอบนะคะ เราจะได้ไม่ติดกรรมในสิ่งที่เราเป็นพ่อค้าแม่ค้าค่ะ เป็นต้นค่ะ การที่เราติดกรรมจากสรรพสัตว์นะคะ จะทำให้เราปวดท้องค่ะ เจ็บป่วยบ่อย โดยไม่ทราบสาเหตุไปหาหมอไปตรวจเอ็กซเรย์นะคะ ไปที่โรงพยาบาลก็จะอาจจะตรวจไม่พบเจอค่ะ เขาเรียกว่าโรคเวรโรคกรรมนั่นเองนะคะ เราทำเขาเขาก็มาทำเราค่ะ เป็น กงจักรค่ะ วิบากกรรม หมุนวงล้อค่ะ หมุนวงล้อที่ต้องชดใช้กรรมไปตามกาลเวลาตามวันค่ะ เป็นต้นค่ะ การแผ่สัมมาอาชีพให้กับสรรพสัตว์นะคะ หรือเจ้ากรรมนายเวรขอให้กัลยาณมิตรนะคะ หรือสายบุญนะคะ ทุกท่านค่ะ ที่ติดตามน้องนายนะคะ ก็จะเวลาเราทำทานนะคะทำบุญหรือทำการสวดมนต์ไหว้พระ หรือทำการแผ่เมตตาจิตนะคะ หรือนั่งสมาธิให้เราอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ เจ้ากรรมนายเวร นะคะ ทุกครั้งด้วยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอุทิศให้กับสัมมาอาชีพที่เราประกอบโดยระบุด้วยนะคะ ให้เจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าได้ประกอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าไก่ฆ่าปลาฆ่ากบฆ่าเขียดนะคะ หรือฆ่าวัวควายอะไรเป็นต้นนะคะ ให้เขาได้รับส่วนแห่งบุญกุศล ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียทุกเพศทุกวัยนะคะ เพื่อให้เขา ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลและเกิดการอโหสิกรรมไม่จองเวรจองกรรมต่อกันในภพชาติมนุษย์นี้นะคะ ให้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะทำไปตลอดนะคะ ไม่ว่าตัวเราจะเคยฆ่าตะขาบฆ่ายุง ฆ่าหมา หรือตีตบตีหมูหมากาไก่แมวนกนะคะเป็นต้นค่ะ ก็ขอให้อุทิศให้กับ สัมมาอาชีพ อุทิศให้กับสรรพสัตว์ด้วยค่ะ แล้วเราจะมีสุขภาพที่ดีนะคะ พลังเมตตาจิตจะทำมาหากินขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ